ของมวยคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับรุ่น 27 กิโล มุมแดงนะครับเพชรวีรชัย เก่งกาจมวยไทย ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงเด็กชายนะครับตรีชานนท์ พฤกษานะครับอายุ 11 ปีนะครับจากบ้านน้ำท่วมครับตำบลแค่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับนายวีรชัยพฤกษาครับหรือเก่งกาจชูวัฒนะ ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายวอพฤกษาครับหรือปอแหลมทอง เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับปอแหลมทองบุญใหญ่ 999 อลงกรณ์ไกรศรีครับ สองไฟหลังนะครับชนะคะแนนเสือบาสลูกแม่น้ำสองสีชนะคะแนนข้ามเขตอพิชิตนะครับ มาดูทางด้านมุมน้ำเงินครับแทนคุณศิษย์เจเจครับชื่อจริงเกรียงไกร จำปาลงนะครับ จำปาดงนะครับประธานโทษครับอายุ 10 ปีครับจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ หัวหน้าคณะครับ อาจารย์เมฆดำผู้จัดการเจเจครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเมฆดำมวยไทยครับ ที่บ้าน ผักแพรวนะครับ ศรีสะเกษเจอศรีสะเกษครับอุทุมพรพิสัยกับกันทรารมครับ
มุมแดงนี่ก็ถือว่าเป็น จอมฝีมือครับลูกหลานจากน้ำท่วมนี่ครับมีคุณพ่อ วีรชัยพฤกษาครับมีคุณปู่ครับคุณปู่มวย คุณปู่มุยครับ ตอนนี้ก็เชียร์อยู่ที่ ชลบุรีครับ คุณปู่มวยส่วนปู่มวยนี่อยู่ติดขอบเวทีเลยครับ นี่ปัจจุบันนี้ก็ไปซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์หม้อน้ำนะครับนี่อยู่ในการดูแลของคุณหนุ่ยครับ อลงกรณ์ไกรศรีครับ มี อาจารย์ถาวรครับนี่ถาวรไกรศรีก็ ช่วยติวเข้มครับส่วนมุมน้ำเงินนี่ไปซ้อมอยู่ค่าย เมฆดำมวยไทยครับ ที่ผักแถวกันทรลมครับมีท่านนายก จินบัวน้อยนะครับนวัฒน์อภัยศิลาครับนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลพายุครับนี่มาเป่าคาถาให้กับเพชรวีรชัยส่วนน้ำเงินนี่อาจารย์เมฆดำครับ วันนี้มี จบกัน5ยกจะมีการประกาศคะแนนนะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับนี่ตอนนี้ท่านทนายธนรินทร์พลเพชรประธานชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับกำลังจะเดินทางมาครับ น่าจะทันครับ โอ้ดูครับเปิดเกมนี่เกาะล็อกเลยครับทางด้านของแทนคุณครับ ลูกหลานจากบ้านเพลินนี่นายกจิตบัวน้อยวันนี้มาเชียร์เองครับมุมน้ำเงินอ้าวแดงเพชรวีรชัยครับโอ้ยเจ้านนท์ครับแหม่ลายนี้นี่ฉายา ป๋ามุยหรือว่าคุณปู่มุยตั้งให้สามารถสองเลยครับ อ้าวยกแรกครับ ยกแรกครับยกแรกครับโอ้ เล่นของแหลมครับเล่นของแหลมครับ รูปร่างได้เปรียบครับสูงยาวครับเจ้านนท์ครับเพชรวีรชัย น้ำเงินสั้นกว่าครับทางด้านของแทนคุณคุณนี้ชั่งน้ำหนัก ถือว่าลดกันคนละ8 ขีดครับเมื่อเช้า สักขีพยานครับเลขาฟ้าประธานวงมหาสว่างภพครับ โอ้ดูครับฮือฮาแล้วครับ ดูครับ ต้องขอบคุณทีมงานผู้ประสานครับผู้หมวดชินวัฒน์จันทเกตครูรัชพัฒน์เพชรแจ่มเสียงเดชคุณขันครับโอ้โหนี่ครับมือซ้ายมือขวาของท่านผอ.สุวรบครับ ทีมประกบครับนี่ครับอ้าวนี่ครับเข่าไม่ต้องแตะเลยครับ ไม่ต้องแตะแล้วครับเพชรวีรชัยครับ โอ้โหนี่ครับลูกทีมครับแทนคุณไม่สน บางสันครับนี่บางสัน ประเภทสไตล์คล้ายๆเสกสรรอ้อขนเมืองเลยครับประเภทขาแรกขาลุยครับ นี่ยกแรก ยกแรกครับโอ้โหนี่มาแล้วทีมนี่กอบสารคาม ลุ้น ครับ ทีมงานผู้ใหญ่ป๊อป ผู้การโกวิทครับหมดยกที่หนึ่งครับคู่ต่อไปครับอาจารย์ใหญ่
ติดตามด้วยคู่มวยคู่ย้อนยุคนะครับสร้างบากเล็กพิทักษ์วังหินครับพบกับมาใหม่ นะครับ ชมคู่เอกคู่ย้อนยุคกับ เดอะซัน
ซ้อมค่ายใหญ่ครับ นี่ครับซ้อมสิทธิ์หม้อน้ำครับเพชรวีรชัยน้ำเงินนี่ซ้อมเม็ดดำมวยไทยครับถือว่าเป็นสองไทยคุณภาพของจังหวัดศรีสะเกษครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องๆเลยครับมีโอกาสได้ชิงแชมป์นะครับ ถือว่าเป็นใบประกาศนียบัตรติดตัวครับก่อนเข้ากรุงเทพเลยครับ เพชรวีรชัยเอาแดงเสียบแทนคุณ น้ำเงิน เอาดูครับ วันนี้ท่านนายกผู้มีแต่ความจริงใจครับท่านรัชชาติมิตรเดชครับประธานที่ปรึกษาแล้วก็ประธานเปิดครับโอ้โหเสียบ แทนคุณบังสันมาอีกแล้วครับบังสันมาอีกแล้วครับ จิ้มลำตัวครับเพชรวีรชัย ถือว่าซ้อมไพ่ใหญ่ครับคู่ที่20,000ครับ วันนี้ทางแป้งขนมจีนตีโดนใจน้ำปลาร้านัวโดนใจครับเสียเบิ้ม ทีมงานบิ๊กเป่ากอดพักครับอยู่ไม่ได้ครับต้องเชียร์ครับต้องมาเชียร์ครับ รายการนัดตีครับ โอ้ใช้แผนทะเลาะครับแทนคุณครับอาโดนทีบ เสียบอ้าวมาดูครับมามีศอกเสียบ โอ้เพชรวีรชัยวันนี้มาครบเครื่องครับ ไม่ถอยครับเพชรวีรชัย ทีมงานคุณหนุ่ยครับปรับแผนครับนี่ครับดักเสียบครับ เอาแทนคุณเดิน ดูครับ โอ้โหหัวใจครับแทนคุณครับลงล่าง ลงล่างเอา ล็อกครับ นี่ซ้อมอยู่กับอาจารย์เมฆดำครับ ซ้อมอยู่กับ เพชรสามโคกครับ ทีเพชรวีรชัยหมัดเอาทีโอ้ ดูครับ ดักเสียบครับ โอ้หมดยกที่สองครับโอ้20,000 20,000ครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายครับถวายวัดครับ ขอบคุณท่านอำเภอวังหินครับ ท่านสุริยะสำเภาท่านกำนันดำแล้วก็ดูแลรายการมวยแล้วก็นำเอามวยแม่เหล็กจากจอตู้ครับมาให้แฟนหมัดแฟนมวยได้ชมครับ8 พฤศจิกาที่ บ้านหนองแคงตำบลโพนยางวังหินครับ ยกที่3ครับ แดงในเพชรวีรชัยแทนคุณน้ำเงินครับ โอ้ดูครับ ซ้อมดีครับซ้อมดีครับดูครับโอ้ลงทุนครับ แทนคุณครับทะเลาะไม่เลิกครับ ท่านนายกจิตจัดบ่อน้อยครับ เอา ยกที่3นะครับคู่นี้มีประกาศคะแนนด้วยนะครับเป็นคู่ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับ ยก3ครับ วันนี้เล่นเชิงครับดูครับโอ้ยศอกครับเพชรวีรชัยอ้าวนี่ โอ้แต่ว่าทางแทนคุณนี่แก โอ้ทะเลาะครับ โอ้ยดักอีกแล้วครับ พยายามเจาะล่างครับแทนคุณ แต่ว่าเพชรวีรชัยจะมีลูกถีบมีแข้งซ้ายครับ โอ้นี่ท่านนายกธนวัฒน์อภัยศิลาครับ ประธานที่ปรึกษาคุยนอกสังเวียนครับเป่าคาถาเอาหมดยกที่3ครับ อีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็น เพชรฟ้าใสกับป่ามี่ครับ แล้วก็โชคอำนวยกับลำน้ำมูลนะครับหลังจากนั้นไปดู มาดูยกที่4ครับ 20,000 ครับคู่นี้ มาดูยก4ครับแดงเพชรวีรชัยครับโอ้ยซ้าย อ้าวแทนคุณ อ้าวซ้ายครับเพชรวีรชัย ต้องถึงตัวแล้วครับต้องถึงตัวแล้วครับแทนคุณครับ โอ้ดูครับ มีหมัดมีหมัดมีแข้งครับ โอ้ อาบังไม่มาครับอาบังไปขายถั่วครับแทนคุณไม่เอาอีกแล้วครับ อยู่ครับซ้อมอยู่กับอาจารย์เมฆดำครับ แทนคุณสิทธิ์เจเจ ไม่ทราบว่าท่านประธานชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มได้เดินทางมาถึงหรือยังครับโปรโมเตอร์โอนแจ้งด้วยครับ
เฮ้ยพี่เลยเฮ้ย
ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ มวยสร้างจากเทศบาลจานแสนชัยครับ
นิ่งๆ ไปทำหน้าที่ พันนงพันนวมช่วยตาแก้วตาแหวง
ตามต่อยกสี่ครับอาจารย์ใหญ่ครับเชิญครับ
หมดยกสี่ครับ คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับคู่ต่อไป คู่ย้อนยุคกับสร้าง
2XL
มาดูครับคู่มวยคู่ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยนายก นายขนมต้มนะครับของจังหวัดศรีสะเกษครับรุ่น 27 กิโล ทั้งคู่นี่ ลดน้ำหนักอยู่ที่จุด8นะครับ ตอนนี้ทางด้านเพชรวิรชัย เก่งกาจมวยไทยก็ถอยเอาชั้นเอาเชิงนะครับ ทางด้านหัวใจของเจ้าแทนคุณนิสิตเจเจนี่ ระฆังยังไม่ลั่นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยนายขนมต้มครับ
ฝากถึงทีมงาน ทางด้านของโชคอำนวยตอนนี้เก็บมาได้ 40,000 แล้วนะครับโชคอำนวยสพรศักดิ์วงเล็บ200,000เก็บมาได้ 40,000 แล้วครับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับผม
ทีมงานลำน้ำมูลรับทราบครับ
โอ้ ถือว่าพริ้วเลยครับของทางด้านเจ้าเพชรวิรชัยนี่เก่งกาจมวยไทยครับผู้เป็นพี่ครับ11 ปีครับ ไอ้เจ้าแทนคุณนี่10 เจเจนี่10 ปีครับ หมดยกที่5ครับ เรียนเชิญนะครับเดี่ยวดำมวยสยามครับบนเวทีครับ
กรรมของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ กรรมการ ท่านที่หนึ่งนะครับอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลให้มุมแดง50คะแนนน้ำเงิน 16ท่านที่สองครับอาจารย์สมเพียร ชัยสุวรรณ ให้มุมแดง50น้ำเงิน46คะแนน แล้วก็อาจารย์ชัยวิวัฒน์วานินพัฒน์ ให้มุมแดง50น้ำเงิน46คะแนนผลการแข่งขันครับมุมแดงครับเพชรวีรชัยเก่งกาจมวยไทยครับเป็น ฝ่ายชนะคะแนนแล้วก็โอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ประธานชมรมมวยศรีสะเกษครับคาดเข็มขัด แล้วก็ร่วมบันทึกภาพนะครับ อันนี้ใครเลยตัวน้อยๆเนี่ย นำเสื้อแห้งอีกเลยเพื่อนวี่นี่ ได้แต่ผู้ชาย พี่น้องครับนี่คือแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่นพิกัด 27 กิโลกรัมเพชรวีรชัยเก่งกาจมวยไทยครับ
เดี๋ยวจาน ขอจานมายืนข้างๆนะครับ